เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 60 หน้า 51 ถึงหน้า 62 ปานียชาดกว่าด้วยการทำบาปแล้วรังเกียจบาปที่ทำ อาตมาภาพเป็นมิตรของชายคนหนึ่งได้บริโภคน้ำของมิตรที่เขาไม่ได้ให้ เพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพรังเกียจว่า เราทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้กระทำบาปอีกเลย เพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวชความพอใจบังเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพเพราะเห็นภรรยาของผู้อื่นเพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้กระทำบาปนั้นอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวช ขอถวายพระพรมหาบพิตรโจรทั้งหลายจับโยมบิดาของอาตมาภาพไว้ในป่า อาตมาภาพถูกโจรเหล่านั้นถามรู้อยู่ได้แกล้งพูดถึงโยมบิดานั้นเป็นอย่างอื่นไปเพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้ทำบาปนั้นอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวชเมื่อพลีกรรมชื่อโสมยาคะปรากฏขึ้นแล้ว มนุษย์ทั้งหลายก็พากันกระทำปาณาติบาตอาตมาภาพได้ยอมอนุญาตให้แก่พวกเขาเพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้ทำบาปนั้นอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวช ในกาลก่อนชนทั้งหลายในหมู่บ้านของอาตมาภาพสำคัญสุราและเมรัยว่าเป็นน้ำหวานจึงได้พากันดื่มน้ำเมาเพื่อความฉิบหายแก่ชนเป็นอันมากอาตมาภาพยอมอนุญาตให้แก่เขาเพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้ทำบาปนั้นอีกเลยเพราะเหตุนั้น อาตมาภาพจึงออกบวช หน้าติเตียนแท้ซึ่งกามเป็นอันมากมีกลิ่นเหม็นมีเสี้ยนหนามมากเราซ่องเสพอยู่ไม่ได้รับความสุขเช่นนั้น กามทั้งหลายมีความพอใจมากสุขอื่นยิ่งกว่ากามไม่มีชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลายชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงสวรรค์ กามทั้งหลายมีความพอใจน้อยทุกข์อื่นยิ่งกว่ากามไม่มีชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลายชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกเหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือดเหมือนกระบี่ที่ขัดดีแล้วแทงเหมือนหอกที่พุ่งปักอกเจ็บปานใดกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น หลุมฐานเพลิงลุกโพลงแล้วลึกกว่าชั่วบุรุษผานที่เขาเผาร้อนอยู่ตลอดวันร้อนปานใดกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น เหมือนยาพิษชนิดร้ายแรงน้ำมันที่เดือดพล่านทองแดงที่กำลังละลายคว้างร้อนปานใดกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น จบปานียชาดกที่5 อรรถกถาปานียชาดก พระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ทรงพระปรารภถึงการข่มกิเลส จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า มิตโต มิตตัสสะ ดังนี้ ดังจะกล่าวโดยพิสดาร สมัยหนึ่งคฤหัสถ์ผู้เป็นสหายกัน ชาวกรุงสาวัตถี ประมาณ500คน ฟังพระธรรมเทศนาของพระตถาคตแล้ว บรรพชาถึงอุปสมบท พากันอยู่ภายในโกฏฐิสันถาคาร ถึงเวลาเที่ยงคืน ต่างก็ตรึกถึงกามวิตก เรื่องทั้งหมดบัณฑิตพึงให้พิสดาร โดยนัยยะที่กล่าวไว้แล้วในหนหลังนั่นแล แปลกแต่ว่า ครั้นท่านพระอานนท์ให้ภิกษุสงฆ์ประชุมกัน โดยอานัตของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระศาสดาประทับนั่งเหนืออาสนะที่จัดถวาย ทรงกระทำมิให้เป็นการเจาะจง ไม่ตรัสว่าพวกเธอพากันตรึกถึงกามวิตกแล้ว ตรัสด้วยสามารถเป็นพระดำรัสสงเคราะห์แก่ภิกษุทั้งปวงว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสเป็นของเล็กน้อยไม่มีเลย ธรรมดาว่าภิกษุต้องข่มกิเลสที่เกิดแล้วเกิดแล้วเสีย บัณฑิตครั้งก่อน เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติ ต่างก็ข่มกิเลสทั้งหลายเสียได้ บรรลุปัจเจกพุทธญาณ ดังนี้แล้วจึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี สหายสองคนในบ้านน้อยตำบลหนึ่งในแคว้นกาสี พากันถือกระออมน้ำดื่ม ไปสู่ไร่ในป่า วางไว้ณส่วนข้างหนึ่ง แล้วฟันไร่ ในเวลากระหายน้ำก็พากันมาดื่มน้ำ ในคนสองคนนั้น คนหนึ่งมาก็เก็บน้ำดื่มของตนไว้เสีย ดื่มน้ำจากกระออมของอีกคนหนึ่ง ตอนเย็นออกจากป่าแล้ว ยืนอาบน้ำ สำรวจดูว่า วันนี้เราได้ทำบาปอะไรอะไรไว้ ด้วยกายทวารเป็นต้นบ้างมีหรือไม่ เห็นการที่ขโมยน้ำของเพื่อนกันดื่ม ถึงความสลดใจคิดว่า ตัณหานี้เมื่อเจริญคงโยนเราเข้าไปในอบายทั้งหลายเป็นแน่แท้ เราจักข่มกิเลสอันนี้เสียให้ได้ กระทำการขโมยน้ำของเพื่อนกันดื่มนั้นให้เป็นอารมณ์ เจริญวิปัสสนา ทำปัจเจกพุทธญาณให้บังเกิดได้แล้ว ยืนนึกถึงคุณที่ตนได้รับอยู่ ลำดับนั้นอีกคนหนึ่งอาบน้ำแล้วขึ้นมากล่าวกับเขาว่ามาเถิดสหายเราพากันไปเรือนเถิดเขาตอบว่าเธอไปเถิดฉันไม่มีจิตคิดถึงเรือนเราเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว เขากล่าวว่าอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายไม่เป็นอย่างท่านดอก ลำดับนั้นท่านจึงถามเขาว่าเป็นเช่นไรเล่าเขาตอบว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมีผมเพียงสององคุลีครองผ้าย้อมน้ำฝาดพากันอยู่ณเงื้อมเขานันทมูลกะในป่าหิมพานต์ตอนเหนือท่านลูบศีรษะในบัดดลนั้นเองเพศคฤหัสถ์ของท่านก็อันตรธานหายไป กลับกลายเป็นครองผ้าสองชั้นที่ย้อมแล้วคาดรัดประคตเช่นกับสายฟ้ามีจีวรเฉวียงบ่ามีสีเพียงดังแผ่นครั่งห่มเฉวียงบ่าไว้ข้างหนึ่งมีผ้าบังสุกุลจีวรสีเมฆพาดอยู่บนบ่าเบื้องขวามีบาดดินสีเหมือนแมลงภู่คล้องอยู่ที่บ่าเบื้องซ้ายท่านสถิตอยู่ในอากาศแสดงธรรมแล้วเหาะไปลงที่เงื้อมเขานันทมูลกะทันที ยังมีกุดุมพีคนหนึ่งในกาสิกคามนั่นเองนั่งอยู่ที่ตลาดเห็นชายผู้หนึ่งพาภริยาของตนเดินไปทำลายอินทรีย์เสีย มองดูผู้หญิงเลอโฉมนั้นหวนคิดไปอีกว่าความโลภนี้แหละ เมื่อมันเจริญจักโยนเราเข้าไปในอบายทั้งหลายได้มีใจสลดเจริญวิปัสสนาบรรลุปัจเจกพุทธญาณสถิตในอากาศแสดงธรรมเหาะไปเงื้อมเขานันทมูลกะเช่นกัน ยังมีบิดากับบุตรคู่หนึ่งเป็นชาวกาสิกคามเหมือนกัน เดินทางไปร่วมกันพวกโจรป่าพากันซุ่มอยู่ที่ปากดงพวกโจรเหล่านั้นจับบิดากับบุตรได้ยึดบุตรไว้ปล่อยบิดาไปด้วยสั่งว่าเจ้าจงไปนำทรัพย์มาไถ่บุตรของท่านเถิดจับพี่น้องสองคนได้ก็ยึดน้องชายเอาไว้ปล่อยพี่ชายไป จับอาจารย์กับอันเตวาสิกได้ ยึดเอาอาจารย์ไว้ปล่อยอันเตวาสิกไป อันเตวาสิกต้องไปนำทรัพย์มาไถ่ตัวอาจารย์ไป ด้วยความโลภในศิลปะ ลำดับนั้นบิดาและบุตรนั้นรู้ว่า พวกโจรซุ่มอยู่ที่ตรงนั้นจึงทำกติกากันไว้ว่าเจ้าอย่าเรียกข้าว่าพ่อนะ ถึงข้าก็จะไม่เรียกเองว่าลูก ในเวลาถูกพวกโจรจับได้ถูกถามว่าแกเป็นอะไรกันต่างคนก็ต่างพูดมุสาวาททั้งที่รู้อยู่แล้วแกล้งตอบว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันเมื่อทั้งคู่ออกพ้นจากดงไปยืนอาบน้ำอยู่ในเวลาเย็น บุตรชายชำระศีลของตนเห็นมุสาวาทนั้นคิดว่าบาปนี้เมื่อเจริญจักโยนเราไปในอบายทั้งหลายได้เราจักข่มกิเลสนี้ให้ได้ดังนี้เจริญวิปัสสนาทำปัจเจกพุทธญาณให้เกิดขึ้นแล้วสถิตอยู่ในอากาศแสดงธรรมแก่บิดาเหาะไปสู่เงื้อมเขานันทมูลกะเหมือนกัน ยังมีอีกผู้หนึ่งเป็นนายอำเภอคนหนึ่งในกาสิกคามนั่นแลบังคับไม่ให้คนฆ่าสัตว์ครั้นในเวลากระทำพลีกรรมมหาชนประชุมกันกล่าวกับเขาว่าเจ้านายขอรับพวกเราต้องฆ่าเนื้อและสุกรเป็นต้นกระทำพลีกรรมแก่หมู่ยักษ์บ้างเถิดขอรับ การนี้เป็นการแห่งพลีกรรมก็กล่าวว่าพวกท่านจงกระทำตามแบบอย่างที่เคยกระทำมาในครั้งก่อนนั่นแล พวกมนุษย์ได้ทำปาณาติบาตมากมายเขามองเห็นปลาและเนื้อเป็นอันมากรำคาญใจว่ามนุษย์เหล่านี้ที่ฆ่าสัตว์มีประมาณเท่านี้จะฆ่าตามคำของเราผู้เดียวเท่านั้นดังนี้แล้วจึงยืนพิงช่องหน้าต่างเจริญวิปัสสนาทำปัจเจกพุทธญาณให้เกิดแล้วสถิตในอากาศแสดงธรรมเหาะไปเงื้อมเขานันทมูลกะเหมือนกัน ยังมีอีกผู้หนึ่งเป็นนายอำเภอในแคว้นกาสิกะเหมือนกันห้ามการซื้อขายน้ำเมาไว้อย่างกวดขันถูกมหาชนพากันถามว่าเจ้านายขอรับเมื่อก่อนเวลานี้เป็นเวลางานเรียกชื่อว่าสุราฉันหมายถึงสุราที่ดื่มกันในวันมีมหรสพ พวกกระผมจะทำอย่างไรขอรับ จึงกล่าวว่าพวกท่านจงทำตามแบบอย่างเก่าก่อนนั่นแล พวกมนุษย์พากันกระทำการมหรสพ ดื่มสุราเมาแล้วทะเลาะกันจนมือเท้าแตกหักศีรษะแตกหูฉีกขาดถูกจองจำด้วยสินไหมเป็นอันมาก นายอำเภอเห็นพวกคนนั้นแล้วคิดว่าเมื่อเราไม่อนุญาตคนเหล่านี้ก็ไม่ต้องได้ประสบทุกข์กันเขาทำความรำคาญใจด้วยเหตุเพียงเท่านี้ยืนพิงช่องหน้าต่างอยู่เจริญวิปัสสนาบรรลุปัจเจกพุทธญาณแล้วสถิตอยู่ในอากาศแสดงธรรมว่าพวกท่านจงอย่าเป็นผู้ประมาทเถิดแล้วเหาะไปยังเงื้อมเขานันทมูลกะเหมือนกัน จำเนียนการนานมาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ต่างเหาะมาลงที่ประตูกรุงพาราณสีเพื่อภิกขาจาร ล้วนนุ่งห่มผ้าเรียบร้อยเที่ยวโปรดสัตว์ด้วยอิริยาบถมีการก้าวไปข้างหน้าเป็นต้นอันน่าเลื่อมใส จนไปถึงประตูวังพระราชาทอดพระเนตรเห็นพระคุณเจ้าเหล่านั้นทรงมีจิตเลื่อมใส นิมนต์ให้เข้าไปสู่พระราชนิเวศล้างเท้าทาด้วยน้ำมันหอมอังคาดด้วยขาธนียะและโภชนียะอันประณีตประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่งตรัสถามว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลายการบรรพชาในปฐมวัยของพระคุณเจ้าทั้งหลายดูช่างงดงามจริง เมื่อจะบรรพชาในวัยนี้ พระคุณเจ้าทั้งหลายต่างเห็นโทษในกามทั้งหลายอย่างไรกันนะ อะไรเป็นอารมณ์ของพระคุณเจ้าเล่า เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นจะทูลแด่พระราชานั้นจึงทูลเป็นคาถาองค์ละหนึ่งคาถาดังต่อไปนี้ อาตมาภาพเป็นมิตรของชายคนหนึ่งได้ดื่มน้ำของมิตรที่เขามิได้ให้เพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้กระทำบาปต่อไปอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวชความพอใจบังเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพเพราะเห็นภริยาของผู้อื่นเพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้กระทำบาปนั้นต่อไปอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวชขอถวายพระพรมหาบพิตรโจรทั้งหลายจับโยมบิดาของอาตมาภาพไว้ในป่าอาตมาภาพถูกโจรเหล่านั้นถามทั้งที่รู้อยู่ได้แกล้งพูดถึงโยมบิดานั้นเป็นอย่างอื่นไป เพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้ว อย่าได้ทำบาปนั้นต่อไปอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงออกบวช เมื่อพลีกรรมชื่อว่าโสมยาคะปรากฏแล้วมนุษย์ทั้งหลายก็พากันกระทำปาณาติบาตอาตมาภาพได้ยอมอนุญาตให้แก่พวกเขาเพราะเหตุนั้น ภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราได้ทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้ทำบาปนั้นต่อไปอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงได้ออกบวช ในกาลก่อนชนทั้งหลายในหมู่บ้านของอาตมาภาพสำคัญสุราและเมรัยว่าเป็นน้ำหวานจึงได้พากันดื่มน้ำเมาเพื่อความฉิบหายแก่ชนเป็นอันมากอาตมาภาพจึงยอมอนุญาตให้แก่พวกเขาเพราะเหตุนั้นภายหลังอาตมาภาพจึงรังเกียจว่าเราได้กระทำบาปนั้นไว้แล้วอย่าได้ทำบาปนั้นต่อไปอีกเลยเพราะเหตุนั้นอาตมาภาพจึงได้ออกบวช พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายได้ภาสิทธิคาถาทั้งห้าเหล่านี้โดยลำดับฝ่ายพระราชาทรงสดับคำพยากรณ์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ละองค์แล้วได้ทรงสดุดีว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญทั้งหลายบรรพชานี้เหมาะสมแก่พระคุณเจ้าทั้งหลายทีเดียว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามิตโตมิตตัสสะความว่า มหาบพิตรอาตมาภาพเป็นเพื่อนคนหนึ่งบริโภคน้ำดื่มของเพื่อนกันโดยทำนองนี้บทว่าตัสมาความว่าเพราะอาตมาภาพไม่กระทำบาปกรรมซ้ำอีกเหมือนอย่างพวกปุถุชนกระทำกันอยู่ บทว่าปาปังความว่าอาตมาภาพกระทำบาปนั้นให้เป็นอารมณ์แล้วบวช บทว่าฉันโทความว่าดูก่อนมหาบพิตรเพราะเห็นภริยาของผู้อื่นโดยทำนองนี้ความพอใจในกามจึงเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพแล้ว บทว่าอคันหิแปลว่าได้รุมกันจับ บทว่าชานังความว่า อาตมาภาพถูกพวกโจรนั้นถามว่าผู้นี้เป็นอะไรของแก ทั้งทั้งที่ทราบอยู่นั่นแหละจึงตอบไปเสียอย่างอื่นว่าไม่ได้เป็นอะไรกันบทว่าโสมยาเคความว่าเมื่องานมหรสพใหม่ปรากฏขึ้นแล้วพวกมนุษย์พากันกระทำพลีกรรมแก่ยักษ์ชื่อว่าพิธีโสมยาคะ ครั้นพิธีนั้นปรากฏแล้วอาตมาภาพก็พิจารณาอนุญาต บทว่าสุราเมรยมทุกาความว่าฝูงชนที่สำคัญอยู่ซึ่งสุรามีสุราเจือด้วยแป้งเป็นต้นและเมรัยมีน้ำดองดอกไม้เป็นต้นว่าเป็นเหมือนน้ำผึ้ง บทว่าเยชนาปะทะมาสุโนความว่าฝูงชนที่เป็นเช่นนี้มีแล้วได้มีก่อนในบ้านของพวกเราบทว่าพหุนนังเตความว่าพวกเหล่านั้นเมื่อถึงงานมหรสพคราวหนึ่งได้มีการดื่มน้ำเมาเพื่อความฉิบหายแก่ชนเป็นอันมากในวันหนึ่ง พระราชาทรงสดับพระธรรมเทศนาของพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นทรงมีจิตเลื่อมใส ทรงถวายผ้าจีวรและเภสัชทรงส่งพระปัจเจกพุทธเจ้าไปแล้วแม้พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ทำอนุโมทนาแก่ท้าวเธอได้พากันไปณที่นั้นนั่นแล ตั้งแต่นั้นมาพระราชาทรงเบื่อหน่ายไม่ทรงยินดีในวัตถุกามทั้งหลายทรงเสวยพระกยาหารอันมีรสเลิศต่างๆก็มิได้ทรงเรียกมิได้ทรงทอดพระเนตรพวกสตรีทรงมีจิตเบื่อหน่ายเสด็จเข้าห้องอันทรงสิริประทับนั่งกระทำกสิณบริกรรมที่ข้างฝาอันมีสีขาวทรงทำฌานให้บังเกิดขึ้นแล้วพระองค์ทรงบรรลุฌานแล้ว เมื่อจะทรงติเตียนกามทั้งหลายจึงตรัสพระคาถาว่า น่าติเตียนแท้ซึ่งกามเป็นอันมากมีกลิ่นเหม็นมีเสี้ยนหนามมากเราซ่องเสพอยู่ไม่ได้รับความสุขเช่นนั้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพหุกันตะเกได้แก่มีหมู่ปัจจามิตรมากมายบาลีว่าโยจะนั้นที่จริงก็คือโยอหังแปลว่าเราใด อีกอย่างบาลีก็ว่าโยจะอย่างนี้เหมือนกัน บทว่าตาทิสังได้แก่ความสุขในฌานเช่นนั้นคือเว้นจากกิเลสลำดับนั้นพระอัครมเหสีของพระองค์ทรงดำริว่าพระราชาพระองค์นี้ทรงสดับธรรมกถาของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วทรงมีท่าทางเบื่อหน่ายมิได้ตรัสกับพวกเราเลยเสด็จเข้าพระตำหนักอันทรงสิริเราจักคอยจับพระองค์ดูก่อนดังนี้แล้วเสด็จไปสู่พระทวารตำหนักอันทรงสิริประทับยืนที่พระทวารทรงสดับพระอุทานของพระราชาผู้กำลังทรงติเตียนกามทั้งหลายจึงตรัสว่า ข้าแต่พระทูลกระหม่อมพระองค์ทรงติเตียนกามความสุขที่เช่นกับกามสุขไม่มีละหรือเมื่อจะทรงพรรณนาถึงความสุขในกามจึงตรัสพระคาถาต่อไปว่า กามทั้งหลายมีรสอร่อยมากสุขอื่นยิ่งไปกว่ากามไม่มีชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลายชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงสวรรค์บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า มหัสสาธาความว่าข้าแต่พระทูลกระหม่อมธรรมดาว่ากามเหล่านั้นมีความแช่มชื่นมากความสุขชนิดอื่นที่ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีเลยเพราะผู้เสพกามเป็นปกติ จะไม่เข้าถึงอบายทั้งหลายจะพากันไปบังเกิดในสวรรค์แล พระโพธิสัตว์เจ้าทรงได้สดับพระราชสวนีนั้นแล้ว เมื่อจะทรงติเตียนว่าจงย่อยยับเสียเถิดเจ้าคนถ่อยเจ้าพูดอะไรขึ้นชื่อว่าความสุขในกามทั้งหลายมีที่ไหนกันเล่าเป็นวิปริณามทุกข์ทั้งนั้นแหละจึงได้ทรงภาสิทธิพระคาถาที่เหลือว่า กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อยทุกข์อื่นยิ่งไปกว่ากามไม่มีชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลายชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก เหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือดเหมือนกระบี่ที่ขัดดีแล้วแทงเหมือนหอกที่พุ่งไปปักอกกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งไปกว่านั้น หลุมฐานเพลิงลุกขึ้นโพลงแล้วลึกกว่าชั่วบุรุษผานที่เขาเผาร้อนอยู่จนตลอดวันกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งไปกว่านั้น เหมือนยาพิษชนิดร้ายแรง น้ำมันที่เดือดพล่านทองแดงที่กำลังละลายคว้างกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งไปกว่านั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่า เนติงโสเท่ากับเนติโส คำว่าเนติงโสแม้นี้เป็นชื่อของพระขรรค์ชนิดนั้น บทว่าทุกขตราความว่าความทุกข์อันใดที่จะเกิดขึ้นแก่บุคคลเพราะอาศัยหลุมฐานเพลิงที่ลุกโพลงหรือตาข่ายเหล็กที่ถูกย่างไว้ตลอดวันอย่างนี้ กามทั้งหลายนั่นแหละยังเป็นทุกข์ยิ่งกว่าความทุกข์แม้นั้น ในคาถาต่อๆไปมีเนื้อความว่า ยาพิษเป็นต้นเหล่านี้ชื่อว่าเป็นทุกข์เพราะนำทุกข์มาให้ฉันใด แม้กามทั้งหลายก็เป็นทุกข์ฉันนั้น แต่ความทุกข์นั้นเป็นทุกข์ยิ่งกว่าความทุกข์ที่เหลือ พระมหาสัตว์ทรงแสดงธรรมแก่พระเทวีอย่างนี้แล้วได้ทรงให้พวกอมาตย์ประชุมกันแล้วตรัสว่าดูก่อนอมาตย์ผู้เจริญทั้งหลาย พวกเธอจงรับราชสมบัติไว้เถิดฉันจักบวชทั้งทั้งที่มหาชนพากันร้องไห้คร่ำครวญอยู่นั่นแลเสด็จลุกขึ้นไปประทับในอากาศประทานพระโอวาทเสด็จไปสู่ป่าหิมพานต์ตอนเหนือทางอากาศนั่นเองทรงให้สร้างอาสมณประเทศที่น่ารื่นรมผนวดเป็นฤาษีในที่สุดแห่งพระชนมายุได้เสด็จไปสู่พรหมโลกแล้วพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสที่เป็นของเล็กน้อยไม่มีเลยถึงจะมีประมาณน้อยบัณฑิตทั้งหลายก็พากันข่มเสียได้ทั้งนั้นดังนี้แล้วจึงทรงประกาศสัจจะทั้งหลายเมื่อจบสัจจะภิกษุ500รูปดำรงอยู่ในพระอรหัตผลทรงประชุมชาดกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายในครั้งนั้นปรินิพพานแล้วพระเทวีได้กลับมาเป็นพระมารดาของพระราหุลส่วนพระเจ้าพาราณสีก็คือเราตถาคตนั่นแล จบอรรถกถาปานียชาดก